เพิ่งเริ่มต้นลงทุนจำเป็นต้องเลือกแบบเสี่ยงต่ำใช่ไหมนะคะอันนี้เป็นคำถามนะคะที่บิวเพิ่งได้รับจากน้องคนสนิทคนหนึ่งนะคะเขามาถามว่าอพี่บิวถ้าเราจะเริ่มต้นลงทุนเราต้องเลือกแบบเสี่ยงต่ำก่อนใช่ไหมต้องเลือกกองตราดานี้ต้องเลือกแบบกองตลาดเงินใช่ไหมนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าบิวตอบเขาว่ายังไงนี่คือพอดแคสต์นี่มันมันนี่เรื่องการเงินเมินไม่ได้กับบิวจิติมาควาเรศค่ะ สวัสดีค่ะอีพีนี้นะคะชวนคุยสําหรับมือใหม่ในด้านการลงทุนเลยนะคะเพราะว่าบิวเพิ่งได้รับคําถามมานะคะจากน้องคนสนิทนะคะว่าเขาอยากจะเริ่มต้นลงทุนละนะคะเขาก็ถามว่าเราต้องเริ่มจากความเสี่ยงต,ต่ำก่อนใช่ไหมแล้วก็แบบค่อยไล่สเต็ปไปนะคะจริงๆบิวตอบเขาไปว่าเขาไม่ได้จําเป็นนะต้องเลือกเสี่ยงต่ํานะคะแต่ว่าสิ่งที่จําเป็นมากกว่านั้นนะคะก็คือเราต้องศึกษาความรู้แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราลงทุนนะคะและที่สําคัญเลยก็คือเราต้องรู้ว่าการลงทุนในครั้งนั้นของเรา นนั้นมีเป้าหมายเพื่ออะไรนะคะเราจะได้ผลิตภัณฑ์เลือกผลิตภัณฑ์ทางการเงินแล้วก็เครื่องมือการลงทุนที่ตอบโจทย์ตัวเรานั่นเองนะคะมถ้าตอบแบบนี้มันก็อาจจะดูแบบมันกว้างไปสะหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นจะยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะคะเล่าสเต็ปของมือใหม่ดีกว่านะคะว่าก่อนที่เราจะเริ่มต้นลงทุนเนี่ย เราต้องทำอย่างไรบ้างนะคะก็ขออนุญ,ญาตยกตัวอย่างเป็นการลงทุนผ่านกองทุนรวมแล้วกันเนาะอาจจะเป็นเครื่องมือที่เหมาะสมสำหรับมือใหม่เหมือนกันเพราะว่าอถ้าใครจะไปเลือกหุ้นเองก็อาจจะยังไม่มีความรู้ความเข้าใจพอแล้วก็การลงทุนผ่านกองทุนก็มีนโะยบายการลงทุนที่เลือกหลากหลายมีสินทรัพย์หลายประเภทนะคะแล้วก็เป็นการบริหารจัดการแบบมืออาชีพนะก็เหมาะสาหรับมือใหม่นะคะแต่เบื้องต้นพี่คิดว่าทุกคน,นะจะรู้ตัวเองในระดับหนึ่งนะว่าเราเป็นคนที่ รับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะคะเรากลัวหุ้นหรือเปล่าแบบรู้สึกว่านอนไม่หลับไม่ถูกจริตหรือว่าเอ้ยเราแบบเป็นคนกล้าได้กล้าเสี่ยนะเราอยากได้อะไรที่แบบผลตอบแทนเยอะๆเราเสี่ยงได้อะไรเงี้ยนะคะแต่การกรองด้วยตัวเองขั้นต้นอนะมันยังไม่พอนะคะมันยังวัดผลไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นปกติทุกครั้งก่อนที่เราจะลงทุนจริงๆลงท,ทุนทุกอย่างแหละไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมหุ้นหรือว่าเดี๋ยวนี้ใครจะลงทุนในคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินดิจิตอลอะเขาก็จะมีแบบทดสอบนะความรู้ความเข้าใจความเสี่ยงให้เรา อยู่ละะซึ่งแบบทดสอบความเสี่ยงเนี่ยจะเป็นตัวช่วยกรองค่ะว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนพอเราทาแบบทดสอบติก๊กๆใช้เวลาไม่นานเนี่ยเขาก็จะรวมคะแนนออกมาแล้วก็จะบอกว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะคะแล้วก็ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์การลงทุนแบบไหนและกองทุนแต่และประเภทก็จะมีระดับความเสี่ยงกำกับอยู่นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่จําเป็นที่จะต้องเลือกตามนั้นก็ได้นะคะเราอาจจะเลือกความเสี่ยงที่มากกว่าคะแนนทดสอบที่เราเลือกก็ได้ระดับความเสี่ยงม,มันจะมีทั้งหมด8ระดับ นะสมมติว่าเราได้มาระดับที่4แต่เราอยากเลือกลงทุนในระดับที่6จริงๆสามารถทําได้นะคะเขาก็จะให้เราเซ็นเอกสารกํากับไปแต่สาระสําคัญบิวว่าไม่ได้อยู่ตรงการเซ็นเอกสารกํากับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราต้องยอมรับความเสี่ยงในสิ่งที่เราลงทุนได้จริงๆนะคะส่วนตัวบิวเนี่ยบิวคิดว่าการศึกษาแล้วก็ทดลองไปพร้อมๆกันกับการลงทุนเนี่ยจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้นนะคือบางคนนะ่ะมารู้จักตัวเองได้ดีจากการ การลงทุนเนี่ยะค่ะอ้าวฉันเป็นคนแบบนี้เหรอบางคนคิดว่าตัวเองอะ่ะไม่ชอบเสี่ยงแต่พอไปลงทุนอะไรที่ความเสี่ยงต่ำๆอย่างลงทุนความเสี่ยงระดับต่ําเลยระดับ1ระดับ2ที่แบบไม่หวือหวาก็รู้สึกว่าอึดอัดโอ้ยมันได้ผลตอบแทนน้อยจังเลยนะคะก็ สุดท้ายก็ขยับมาลงทุนที่ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสในการได้รับผลตอบแทนมากขึ้นหรือบางคนแบบฉุบฉับมากนะคิดไวทาไวดูเป็นคนที่แบบน่าจะรับความเสี่ยงได้สูงแต่พอมาลงทุนจริงๆกลับไม่ชอบความเสี่ยงกลับรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวไม่สบายใจที่จะลงทุนดูเช้าดูเย็นดูบ่ายแล้วมันเหมือนสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทริคสำหรับดิวตอนที่บิวใช้กับตัวเองเนี่ย ก็คือตอนแรกที่ลงทุนนั้นเนี่ยระดับความเสี่ยงแบบคือเราเบบีมากเนาะเวลาเราทดสอบระดับความเสี่ยงเราก็จะดูเหมือนยังไม่เข้าใจอะไรแล้วก็รับความเสี่ยงไม่ได้เยอะนั่นเนี่นะคะแต่บิวเลือกลงทุนในกองทุนที่ความเสี่ยงเกินระดับที่ลงทุนแต่ว่าใช้ทริคก,ก็คือใส่เงินน้อยๆน,น,นะคะในช่วงแรกนะคะถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราจะรับความเสี่ยงได้แค่ไหนแล้วเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันมันก็จะกำก์เขาเรียกอะไรจํากัดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มันจะช่วยให้จิตใจเรารู้สึกว่าเอออย่างน้อยเราก็ใจชื้นนะทํา มันจะขัดทุนเหลืออะไรเราใช้เงินน้อยอะไรเงี้ยนะคะทีนี้เพื่อเห็นภาพเอาอย่างนี้ดีกว่าบิวก็จะพาไปดูระดับความเสี่ยงดีกว่านะคะถ้าเราจะลงทุนมันก็จะมีระดับความเสี่ยงให้ดูนะว่ามีกี่ระดับนะคะ ซึ่งระดับความเสี่ยงแน่นอนนะคะมีทั้งหมด8ระดับเนี่ยขออนุญาตไล่สเต็ปดีกว่าเนาะเป็นสเต็ปในแง่ของ ur, ตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำนะคะไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะคะสำหรับสเต็ปในเรื่องของการลงทุนนะคะไล่ไปเลยที่ระดับหนึ่งระดับ1นั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของความเสี่ยงที่ต่ําที่สุดนะคะสำหรับการลงทุนในระดับหนึ่งนะคะก็จะเป็นกองทุนพวกกองทุนร, salsa, รวมตลาดเงิน,นนะคะก็ะ um. จะเน้นในเรื่องของการลงทุนในประเทศนะคะแล้วก็เป็นเหมือนพวกตราสารหนี้ระยะสั้นอายุไม่เกิน1ปีอะไรอย่างเงี้ย ะะก็จะเป็นความเสี่ยงระดับต่ํานะคะพอระดับ2นะคะก็เป็นกองทุนรวมตลาดเงินเหมือนกันแต่ว่าก็จะขยับสเต็ปนะคะที่จะมีบางส่วนนั้นไปลงทุนต่างประเทศละก็จะมีโอกาสในการที่จะได้รับผลตอบแทนที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเราก็ต้องเข้าใจในเรื่องของอัตราความเสี่ยงพอขึ้นมาในระดับที่3นะคะอันนี้จะเป็นระดับที่มีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นก็จะเป็นพวกกองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาลน,นะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระยะเวลาก็อาจจะมากกว่า1ปี ก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะแต่ว่ามีความระยะยาวมากขึ้นแล้วก็จะมีความผันผวนมากกว่าพวกกองทุนรวมตลาดเงินทั่วไปนะคะแต่ผลตอบแทนก็มีโอกาสได้เยอะขึ้นนะคะพอมาระดับที่4นะคะก็จะเป็นพวกกองทุนรวมตราสารหนี้ละนะคะก็จะเป็นพวกกองทุนตลาดเงินแต่มีระยะยาวขึ้นแล้วก็อาจจะมีการลงทุนตราสารหนี้ที่เป็นภาคเอกชนหรือว่าเป็นพวกหุ้นกู้ทั้งหลายแหล่นี้นะคะซึ่งออกมาเยอะเหมือนกันนะในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นความเสี่ยงระดับ4นะคะพอขยับสเต็ประดับ ระดับ5มันจะเริ่มมีการผสมผสานละนะคะอาจจะมีทั้งกองทุนรวมตลาดเงินมีทั ah ้งตราสารหนี้มีทั้งบรรทบัตรัฐบาลแต่จะเริ่มมีหุ้นเข้ามาด้วยละนะคะแต่จะผสมในสัดส่วนแค่ไหนอันนี้ก็แล้วแต่ละกองทุนหรือบางกองทุนไม่ได้มีแค่หุ้นนะอาจจะมีกองทุนอสังหาริมทรัพย์อาจจะมีกองทุนทองคําผสมเข้ามาด้วยนะคะก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแต่ก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนเพิ่มมากขึ้นอันนี้ระดับ5นะคะระดับ6นะคะนี้เริ่มเสี่ยงขึ้นมาแล้วก็จะเป็นพวกกองทุนรวมตราสารทุนพวกหุ้้นททัังงลาย หุ้นไทยในประเทศแล้วก็หุ้นต่างประเทศนะคะอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงระดับ6พอขึ้นมาระดับ7นะคะนี้จะเป็นเริ่มเป็นแบบเซกเตอร์ละเป็นกองทุนรวมตามหมวดอุตสาหกรรมนะคะเช่นกองทุนบางกองก็จะเน้นไปเลยหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลบางกองก็จะเน้นไปเลยหุ้นกลุ่มพลังงานเนาะพอมันเหมือนมันกระจายน้อยลงมันก็จะมีความเสี่ยงที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็นความเสี่ยงระดับ8ที่สูงมากที่สุดอันนี้จะเป็นแบบพวกกองทุนทางเลือกทั้งหลายนะคะ อย่างเช่นพวกกองทุนน้ำมันกองทุนทองคำนะคะหรือพวกอสังหาริมทรัพย์หรือโครงสร้างพื้นฐานอะที่วิวเคยเล่าให้ฟังอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงแบบระดับแป เลยนะแต่เวลาเราลงทุนจริงๆเราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันดูเหมือนอารมณ์เสี่ยงน้อย่าหุ้นเหมือนกันอะไรเงี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสนใจในแง่การลงทุนอย่างที่บอกว่าให้เราลองเริ่มต้นลงทุนนะคะแล้วก็ใส่เงินน้อยๆไปก่อนแล้วก็ทาความเข้าใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจัดพอร์ตก็ได้เรากระจายหลายๆอันก็ได้มีทั้งเสี่ยงตามเสี่ยงกลางเสี่ยงมากนะคะแล้วก็จะให้สัดส่วนมากน้อยแค่ไหนนะั้นเนี่ยก็แล้วแต่เรานะคะสิ่งสําคัญคือว่าเราไม่ต้องกังวลมากว่าจะเสี่ยงมากหรือเสี่ยงน้อยดีเอาหลักการคร คิดว่าใครที่เป็นมือใหม่แลวจะเริ่มต้นคือเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะคะเราจะได้เริ่มเรียนรู้ทําความเข้าใจนะคะแล้วก็การที่ให้เงินทํางานก็ต้องมีระยะเวลานะการศึกษาความรู้ความเข้าใจถ้าเราเริ่มเร็วเท่าไหร่เราก็จะมีโอกาสสําเร็จได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะก็ฝากไปถึงทุกคนด้วยนะคะมาสร้างความแข็งแรงทางการเงินไปด้วยกันค่ะกับนี่มันมันนี่นะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกําลังใจให้กันด้วยใครฟัง u t u b e กดกระดิ่งนะคะจะเจอกันทุกเจ็ดโมงเช้านะคะวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ